สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ วัดทุ่งศรีเมืองนะครับ นี่บริเวณวัด เข้ามาได้เลย นะครับ อ่าเราอยู่กันที่หอ พระไตรปิฎกนะครับ หรือหอไตรกลางน้ำอันโด่งดังนะครับ ของที่นี่เดี๋ยวนะครับ อ่าวันนี้เรามาอยู่ที่วัดทุ่งศรีเมืองนะครับ อยู่กันที่หอไตรกลางน้ำตอนนี้ เดือนมีนาคมหกแปดน้ำก็แห้งเขาก็เอาน้ำมาเติมนะครับ อ่า เนี่ยเติมน้ำแล้วโชคดี เป็นหอไตรที่อยู่กลางน้ำนะครับ หนึ่งเดียวในอุบลในอีสานนะครับเนี่ยเขาเรียกหอพระไตรปิฎกเก่าแก่เนี่ยคุณแม่รออยู่ข้างบนแล้ว อ่า ถามว่าจุดเด่นตรงนี้คือ ทำไมสร้างในน้ำป้องกันปลวกมดด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ย ป้องกันปลวกมดเห็นไหมครับตรงนี้เขาจะ ไม่ชิดเข้าไป มันจะมีร่องห่างเห็นไหมข้างล่าง อ่า นี่ เติมน้ำนะครับ นี่คือศิลปะ ดูเทวดา นะครับ นี่คือ อุโบสถ ครับผม ครับจากหอไตรก็เดินมาใกล้ๆก็ นี่ครับก็จะเป็น โบสถ์นะครับ โบสถ์นี้น่าจะสร้างในรัชกาลที่สามเพราะอะไร มันจะทรงเรือถ้าเราดูด้านข้างจะตะแคงออกมาเป็นเรือนะครับ นี่วันนี้มาเที่ยวนั่นก็หอกลอง นะลองดูนะครับเนี่ย เป็นแอ่นขึ้นเห็นไหมฮะ ดูลักษณะ จะจะทิ่มลงไปอย่างนี้เหมือนเรือสำเภาที่เชิดขึ้นเห็นไหมครับ นี่แล้วก็ดูมีพญานาคกับ ตัวจระเข้นะครับ โอเค มาทำบุญกันนะครับ